สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้ต้อนรับอาจารย์ภูมิกับทางโรงเรียนร้อยเอ็ดวิไลนะครับเพิ่นมายามอยากมาเบิ่งธงเฮ็ดหยังสู่เพิ่นกินแหน่ติดตามรับชมรับฟังเลยครับ พี่น้อง
ไปมือกาย ก่อน
ที่แรกก็หาวัตถุดิบก่อนตึกปลานะครับ สิได้ปลาหยังแหน่ กำลังลุ้นลุ้นครับ
ปลาขาวก็มีเอาหมูนั่นก็ได้ หมูเสีย
อืม โอ้มันตัวใหญ่จัง มันตัวใหญ่มากเลยคุณเอาของคุณทิ้งไปเลย ที่เอามาน่ะ ทิ้งซะอายเขา
โอ้เอาลงหาเรือสายปลาด้วยนะ ไป
อุบาท จะกล้ากินไหมเนี่ย
ไปละ สุขได้ในจะเท่าสุขของพวกเราชิวๆพ่อแม่พี่น้องครับ วิถีชาวนาวันนี้นะครับ มาเยี่ยมจ่านะครับ ถึงสถานที่นะครับ จ่าก็แบบ
เมนูที่สอง โอ้ ปลาอย่างวะ เพิ่นได้มา ปลาบึก ใส่ปลาดุกอยู่นี่คัก
บรรยากาศ หัวค่ำนะครับกำลังจะเริ่มค่ำ กำลังจะนั่งดื่มด่ำทั้งอาหารเครื่องดื่มและบรรยากาศ ดี
ปิ้งปลาเข็งสู้เพิ่นกินบัดนี้พี่น้อง รอบแรกเบิดแล้ว เอารอบใหม่ ดำจังหน่อยโอ้ยจะได้เอาทางนี้ มันถึงพอดี โอเค อ่า
บรรยากาศดีมากครับ ทุ่งนาจ่าตู่วิถีชีวิตชาวนา วันนี้จะมีอาหารเลี้ยง เต็มที่ครับปลาเข็ง
เข้ามาซูมใกล้ๆหน่อย
ป่นปลาเข็งป่น
สมปะน้อย
ส้มปลาน้อย
อ่าคนมาเข็ง
แล้วก็น้ำชานะครับ น้ำชา มีน้ำชาด้วย
นี่ปิ้งปลาเข็ง
บรรยากาศ กลางทุ่งนาครับ
แจ้งตอนแจ้งแจ้งกับพ่อพักกันไทย
อ่าแล้วก็มีข้าวเหนียวจากคุณแม่นะครับ จัดให้เต็มที่เลย วันนี้แบบฟูนมาก นี่มีน้ำชาเล็กๆน้อยๆจัดไปสมาชิก ฮัลโหลสมาชิกรักทุกคน
ถึงมาก็กินหม้อเปล่านะครับ กินหม้อเปล่ารอไปซะก่อน
โอ้ยแต่เข้าไปตั้งแคมป์เดียวซื้อไปเป็นลังเลยเนี่ย เหลือก็ค่อยกลับ
โอ้ยละ เด็กมามันเย็น เอามาอุ่น
เกามันหนาวกับอุ่น
สักหน่อย
กินฮ้อนๆพี่น้อง สมาชิก ว่าน่าจะ สวัสดีครับสมาชิกตอนนี้ก็กำลังจะอุ่นเอ่ออ่อมปลาปึ่งนะครับปลาปึ่งปลาเทโพ ครับสมาชิก ก็ mixer by จ่าเฉยนะครับ อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่ชูรสจ้า สวัสดีครับจ่าเฉยครับ สู้ โอ้โห นี่ต้องไปแบบทีม adventure แบบ
คิ้วกูจะไหม้ไหมเนี่ย
ไม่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  ไปฝั่งนู้น
ใช่ ไป ได้เลย โอ้โห มานี่เลยไม่ต้องไปที่อื่นที่อื่นไม่เปิด ตรงนี้เปิด open ยี่สิบสี่ ชั่วโมง everyday.
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ รอชมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ช่องเฉยๆ